สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.อยู่ระหว่างไต่สวนคดีกล่าวหาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและอดีตสสหลายรายที่เกี่ยวข้องกับการได้รับเงินค่าเลี้ยงดูอันเป็นผลสืบเนื่องมาจากปรากฏข่าวในช่วงอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลรวม สิบเอ็ด คนในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีช่วงปี หกห้า ว่า นักการเมืองบางกลุ่มมีการแจกเงินให้สสพรรคเล็กเดือนละ หนึ่งแสน บาทเป็นค่าเลี้ยงดูโดยเปรียบเทียบการจ่ายเงินดังกล่าวว่าเป็นการแจกกล้วย โดยคณะกรรมการปปช.ได้มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนนี้เป็นทางการในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันมีสสและอดีตสสจำนวนห้ารายปรากฏชื่อเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ในข่ายถูกไต่สวนคดี ในขณะที่จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกยังพบว่ามีการแจกเงินไปยังกลุ่มสสและเจ้าหน้าที่รัฐจำนวนหนึ่งร้อยคนรวมวงเงินกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาท ความคืบหน้าในการไต่สวนคดีนี้มีนายสุชาติตระกูลเกษมสุขประธานปปช.และนายประภาสคงเอียดกรรมการปปช.เป็นคณะกรรมการไต่สวนโดยการไต่สวนกรณีนี้แบ่งออกเป็นสองประเด็นคือการรับทรัพย์สินเกิน สามพัน บาทตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด การกระทำฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมถึงกฎหมายอื่นๆอาทิกฎหมายพรรคการเมืองและประมวลกฎหมายอาญา ทั้งนี้ในคำร้องได้ระบุจำนวนผู้เกี่ยวข้องที่ถูกตั้งไต่สวนกรณีมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรายโดยเฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและข้าราชการการเมืองจำนวน สี่สิบหก คน ปรากฏในเอกสารปปช.ซึ่งเคยสังกัดในพรรคการเมืองต่างๆในสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีและคาดว่าปปช.จะออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาในเร็วๆนี้ได้แก่พรรคพลังประชารัฐนายภาคภูมิบูรณ์ประมุขนางสาวไพลินเทียนสุวรรณนายสุรศักดิ์อนคพันธ์นายณัฐธีทิมสาคู ทั้งนี้ในคำร้องได้ระบุจำนวนผู้เกี่ยวข้องที่ถูกตั้งไต่สวนกรณีนี้มีจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรายโดยเฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและข้าราชการการเมืองจำนวน สี่สิบหก คนปรากฏในเอกสารปปช.ซึ่งเคยสังกัดในพรรคการเมืองต่างๆในสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคาดว่าปปช.จะออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาในเร็วๆนี้สำหรับพรรคพลังประชารัฐมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนพรรคเศรษฐกิจไทยมี ห้า คนพรรคภูมิใจไทยมี สาม คนพรรคเพื่อไทยมี สอง คนพรรครวมไทยสร้างชาติมี สอง คนพรรคประชาธิปไตยใหม่ หนึ่ง คนพรรคทวงคืนผืนป่าไทย หนึ่ง คนพรรคพลังปวงชนไทย สาม คน และข้าราชการการเมืองอีก สอง คน นอกจากนี้ในคำร้องระบุว่ามีเลขานุการของ เจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนแอปพลิเคชันธนาคารกสิกรไทยในการทำธุรกรรมประเภทโอนเงินไปยังผู้อื่นเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดด้วย